สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้อิงอยู่กับรถ Haval Jolion นะครับ คันนี้นะฮะเข้ามาติดตั้งกับเราถึงทั้งหมด 14 รายการนะครับ ก็จะมีในส่วนของชุดลำโพงเครื่องเสียงนะฮะเป็น DB Drive นะครับของอเมริกา แล้วก็เป็น sub box นะครับบาวฟุ้งนะครับของเยอรมันนะฮะติดฟิล์มกันรอยไฟหน้าครับ ติดคิ้วนะฮะนี่ฮะคิ้วกันสาดนะครับ นี่แล้วก็ติดเป็นชุดบังโคลนนะฮะบังโคลน นะฮะ ฟิล์มกันรอยเบ้ามือนะครับ เบ้ามือฝาถังน้ำมันนะครับ เราพาไปดูตัวอย่างและนี่ฮะไฮไลท์นะครับ กับนี่ครับ ไฟ ambient light นะเดี๋ยวเราปิดไฟให้ดูนะครับ
ฉันเคยเจ็บช้ำใจ ไม่เคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ้
นี่นะฮะ นี่ครับ และต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ อันนี้ลำโพงนะฮะติดแล้วนะครับเสียงดีมากนะครับ
เคยกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร
นี่นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสวิตช์นะครับ ปิดเปิดที่ด้านหน้าคนขับนะฮะเมื่อกี้เราเปิดแล้วเดี๋ยวเราฝั่งปิด นี่นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ นี่นะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สั่งเปิดได้สั่งเตะได้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ฟิล์มกรองแสงนะครับเซรามิก cool light นะครับ นี่นะฮะ นะครับ นะครับก็หลากหลายรายการนะครับแล้วก็ฟิล์มกันรอยภายในด้วยนะครับ ภายในนะครับ ตรงแผงประตูโลโก้นะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ หน้าจอนะฮะเราติดแบบเต็มชุดเต็มระบบนะครับ แล้วก็ไฟ ambient light เมื่อกี้นะครับ จะให้ดูเส้นไฟนะครับ ตอนที่เราปิดนะฮะนี่มีตรงคอนโซลเกียร์ด้วยนะครับ เส้นไฟ นี่ฮะคอนโซลเกียร์ นะฮะ ลูกค้าทำไปทั้งหมดนะครับ 14 รายการแล้วก็มีเก๊ะเก็บของนะฮะช่องกลางนะครับ โอเค ก็หากใครนะฮะสนใจติดตั้งสินค้าเกี่ยวกับ Haval Jolion นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ